พี่บอยพี่จับล่าสุดเพิ่งผ่านวันครบรอบมา
ครับ
เดือนที่ผ่านมาเดือนนี้เอ๊ะเดือน
ค่ะ เดือนมกร
เดือนมก
เดือนเดือนมกราเดือน
า
ราใช่ครับ
มกราเป็นไงบ้างคะมีอะไรเซอร์ไพรส์สรุปวันนั้นได้เซอร์ไพรส์อะไรไหม
มันเซอร์ไพรส์กันจนคิดอะไรไม่ออกแล้วครับว่าจะเซอร์ไพรส์อะไรดีอะไรอย่างเงี้ยหลังๆก็เลยแบบบอกเลยอ่านี่ฉันมีอันนี้ให้เธอนะเป็น
เออ เออ
ใช
ของขวัญอะไรแบบ
เออ
่บางทีก็แบบ
เนี้ยครับ
แล้ว
เหมือนให้เลือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วคุณเจี๊ยบมีช็อตกลับไหมคะ
ช็อตช็อตกลับโดยตรงที่ไม่ได้เตรียมอะไร เพราะว่าช่วงนั้นอย่างที่บอกค่ะยุ่งเรื่องร้านมากแล้วเดือนมกราเป็นเดือนที่สอบทุกอย่างมันเพิ่งเริ่มต้นแล้วก็
อืม
ยอมรับว่าแบบ โชคดีที่มีตัดคลิปอะไรไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่งั้นก็จะไม่มี
เตรียมพร้อม
ไม่งั้นก็จะไม่มีอะไร
อันนี้สต็อกไว้ก่อนเหรอ
ใช้ของเก่าเนี่ยเหรอ
มีแบบบางที
เอาของสต็อกเหรอเนี่ยเพิ่งรู้
มีบางทีแบบตัดคลิปอะไรไว้แต่ยังไม่ได้ลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็
เออ
อืม
แบบเออ
เอออะไรจ๊ะ
เออ
ก็ยังมีอะไรลง
เออ
ให้แบบพอได้ชื่นใจนิดนึงค่ะ
เออแล้วพี่บอยชื่นใจไหมคะ
ก็คือปลื้มไหมคะ
ก็ชื่นใจตลอด
เออ
ตลอดอยู่แล้วเพราะเขาของแท้
เออ
ช็อต feel ของแท้
ช็อต feel ของแท้
ของแท้อะไรก็ไม่รู้
เออมันจะมีโอกงโอกาสแต่งเพลงให้ เราบ้างไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
ก็พยายามคิดอยู่ครับแต่ว่า เวลาเราจะมีเวลาได้นั่งลงทำเพลงทุกวันนี้ก็ ก็เอามาลงกับร้านหมดอะไรอย่างเงี้ยครับก็แต่ก็ไม่ได้ทิ้งเรื่องทางทางเรื่องทำเพลงเรื่องอะไรนะครับก็ยังคงทำอยู่แล้วก็
อ่า อืม
ยังหาเพลงที่เหมาะสมกับเขาอยู่ตอนนี้ว่าจะไปทางหวานหรือจะไปทางฮาดีผมก็เล็ง
อืม
เออเออเออ
อยู่
เป็นชาบูได้ไหมค่อยๆลวกค่อยๆลวกอะไรอย่างเงี้ย
ชื่อชาบูเหรอ
เอาเรื่องเพลงเกี่ยวกับชาบู
เออ feel feel เปรียบเทียบ
อ๋อดีดี
อ๋อเออ
กันไป
ดีไอเดียดีนะไอเดียดีมาก
น่าเป็นเออ
เนาะจะได้โปรโมทร้านตัวเองไปด้วย
โอ้โห
อ๋อได้
เออ
อาจารย์
ค่ะ
ว้ายตายแล้ว
งั้นแต่งให้ผมเลยดีกว่า
หนูเป็นโปรดิวเซอร์ได้ไหม
มันเหมือนเป็น produce เลยอ่ะ
จัดแจงให้เสร็จ
เออเป็น produce เยี่ยมมากเลย
เออ
แสดงว่าโอกาส
เออ
แต่คือหวาน
เพลงเพลงเพลงเป็นแบบว่าแนวแบบว่าช็อตช็อตมันน่าจะมากกว่าเพลงรักใช่ไหมคะ
มันมีแต่คนเชียร์ให้เป็น
มาทางฮาแล้วอ่ะเราอ่ะ
เวนั้น
เหมือนใช่เหมือนเรามาสายนั้นแล้วนะเจี๊ยบ
เออ
จริงเหรอคะ
character เราชัด ตัวแม่ช็อต feel มาก
เจี๊ยบอะไม่ได้ชัดนะ ทุกคนทำไม่ชัดเอง ไม่ค่ะก็จริงๆเหมือนปกติที่พูดอยู่แล้วแต่ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้นค่ะ
อืม
อย่างตัวบอยเองก็คือชินไหมคะเวลาเจอเขามาแต่ละดอกอะไรเงี้ยหรือว่าเราก็แบบ วะเออช็อตเหมือนกัน
ก็มีช็อตช็อตบ่อยนะครับแต่ว่าหลังๆมันเริ่มเริ่มเริ่มเตรียมพร้อมแล้วพอช็อตปุ๊บผมต้องรีบจะแบบบันทึกเก็บจดก่อนเดี๋ยว
อย่างล่าสุดเลยนะ
เออ
ลืมอะไรเงี้ยครับ
พี่หลุยมาอะไรนะ
ล่าสุดก็พี่หลุยดาราวิดีโอครับพี่หลุย มาทานก็เข้าเข้ามาดูแลตามปกติอย่างเงี้ย ก็เข้ามาดูอ้าวเจี๊ยบเป็นไงสวัสดีค่ะพี่หลุยเออล่าสุดเห็นพี่ไปกายภาพมาเหรอคะ พี่ไม่ได้กายภาพพี่ออกกำลังกาย
เออ
คือแบบทักทักผู้ใหญ่ไม่ได้เลย
เออ
ด้วยความห่วงด้วยความด้วยความห่วงใยแต่กลายเป็น
หรืออาจจะเป็นคนพูดตรง
อาจจะดูผิด
อยาก เออ
อาจจะดูผิดว่าเขา
คือแบบไปไถไถไอจีผ่านแป๊บเดียวไปหาว่าเขาไปออกไปกายภาพซะแล้ว
ๆเอออะอย่างล่าสุดก็ไปช็อตกับนักแสดงรุ่นน้อยน้องโอบด้วย
ช็อตเมนต์น่ะเหรอคะ
อันนั้นช็อตไหมพี่พี่เจี๊ยบหรือว่าพูดจริง
ไม่คือปกติแล้วสนิทกันอยู่แล้วค่ะ เขาก็แซวเจี๊ยบเจี๊ยบก็แซวเขากลับ แต่ลืมไปว่ามันเป็นที่แบบ public ใช่ปกติเวลาคุยไลน์ก็จะแบบ
Public
ก็เขาก็ปากแจ๋วอยู่
เออ
เราก็
เราก็เลยแบบว่าแซวด้วย
เราก็เลยแบบเดี๋ยวนี้ต้องสู้คนแล้วค่ะตั้งแต่รู้จักกับเด็ก
โอ๊ย
เด็กน้อยพวกนี้เขาก็แจ๋วอยู่
ต้องสู้ต้องสู้น้องๆบ้างฮะ
ต้องสู้แล้วค่ะตั้งแต่การกำจัดถาวรโอบนิธิคุณบอยอย่างเงี้ย
เออ
มันก็หลายคนที่แบบรุมเราเราเริ่มไม่ไหวแล้ว
เนาะ
เรารู้สึกว่าเราโดนเราเป็นเหยื่อเหรอคะเราเป็นเหยื่อของการโดนรุมอย่างนี้เหรอ
เป็นเวอร์ชัน
คือบางทีเขาแบบพิมพ์มาเราก็ยังชาๆอยู่นะเราเอ๊ะว่าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่หลังๆก็เริ่มรู้แล้วว่ามันต้องแบบพิมพ์ไปกลับบ้าง
ต้องสู้คนบ้าง
เอออยากให้โลกรู้ว่าแบบว่าคุณเจี๊ยบเป็นคนสู้คนเป็นใช่
เป็นแบบเวอร์ชัน
ใช่แล้วพอได้เริ่มเม้นแล้วก็ไปเม้นน้องเขาผิดเลย
ไหมคะ
<laughs> คือตอนแรกไม่เม้นอะไรดีแล้ว พอเริ่มเม้นตอบกับเพจหรือว่าแม้กระทั่งในอะไรต่างๆ ก็เริ่มแบบ ผิดเยอะเหมือนกัน
ไปเริ่มไปเปลี่ยนชื่อให้เขาอีก
เออ
ก็เออ ก็จริงๆแล้วไม่แสดงความคิดเห็นดีกว่า
เออ เอาไปสัมภาษณ์โอโอบอกว่าพี่เจี๊ยบอีกแล้วเหรออย่างเงี้ยแสดงว่าต้องมีหลายแมตช์แล้วเงี้ยเหรอฮะ
ไม่คือ
ไม่คู่นี้เขากัดกันตลอด เขากัดกันตั้งแต่ไปเที่ยวต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็ก็กัดกันตลอดทั้งท
เออ
แล้วคุณบอยคือเป็นกรรมการเหรอคะหรือยังไงคะ
ริปอะครับ ก็กรรมการหลังๆเริ่มเดินออกแล้วครับ สู้กันไปเลย
ปล่อยให้สู้
สู้กันไปเลย
เออแล้วแล้วพี่จะพูดจริงอย่างที่คอมเมนต์ไว้ไหมคะว่าจะเป็น
ถ้าเขาไม่ว่าจะใครก็ยินดี ไม่ว่าจะจะใครก็ยินดี หมายถึงเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ
เอ่อ
เออจะเป็นผู้ใหญ่
อะไรอย่างนี้ค่ะ
ตอนวัน เรื่องราวดี
วันนั้นใช่ไหมคะวันที่มีข่าวดีกับเขา
ใช่ถ้าถึงวันนั้นไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามก็ ก็น้องเขารู้แหละว่าเราสองคนแบบเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เรื่องเรื่องราวของเขาให้ถามเขาเอง แต่ว่าเราก็อยู่ในฝั่งแบบให้กำลังใจไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม
แล้วมาดูใกล้หรือยังคะพี่เจี๊ยบ
ว้า
อุ้ย
ต้องอยากให้ถามเขาเองนะ
ๆช็อตไป
เออแต่เราพร้อมแล้วเป็นแบบยกน้ำชาให้เราได้
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวก็มาอีกพี่เจี๊ยบหางานให้เรา
เตรียมดูคอมเมนต์
หางานหาอาชีพ
ตอนนี้ก็ให้น้องน้องเขาจะชอบมาทานที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะพาเพื่อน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 ๆนะคะ เพื่อนๆมาบ่อย
เพื่อนเพื่อนผมพองพองมาด้วยไหมคะ
เออผม
ไม่ทราบเหมือนกัน มาก็เลยแบบเออแซวกันไปแซวกันมาอะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็เชียร์ๆไปเนาะ
เออ
ใช่ก็เชียร์ๆไป
วาเลนไทน์เข้ามาแบบเป็นคู่ไหมคะ
วาเลนไทน์เอ๊ะไม่รู้เหมือนกัน ไม่ไม่แน่ใจ แต่เขามาบ่อยค่ะเขาค่อนข้างมาบ่อย
กล้องเสียครับกล้องที่ร้านเสีย
อ๋อ
เออไม่ได้ดูไม่ได้ดูใช่ไม่ได้ดูว่ามาหรือเปล่า
ลบไฟล์ออกละได้
ไก่การ์ดกล้องเสียมาเลย
โอเคค่ะมาเรื่องเจี๊ยบ ล่าสุดที่มี
ค่ะ
เพจปลอมชื่อเราเจี๊ยบ
คือจริง ๆ มันเป็นปัญ
หรือจริงๆเขาเป็นของแท้แล้วเราปลอม
จริงๆเราเจี๊ยบมีปัญหากับ Facebook มาตั้งนานแล้ว คือคนไม่ค่อยรู้ว่าว่าอันเนี้ยคือของเจี๊ยบ เพราะว่า ของตัวไม่ใช่ตัวปลอมไม่อาจจะว่าเป็นตัวปลอมก็ได้เขาใช้ชื่อเจี๊ยบไปแล้ว
อ่า
แล้วคนก็จะไม่ได้มา follow ตัวจริงเจี๊ยบก็เลยแบบปรึกษาคุณบอยว่าเออทำไงดีลูกค้าก็แบบไม่ได้มาเข้าในเพจเจี๊ยบบางทีเพจปลอมก็มีโพสต์รีวิวของด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเออมันจะหลอกลวงคนอื่นไหมคุณบอยโอเคเดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อให้พอตื่นเช้ามาก็เป็นเจี๊ยบพิจิตตาของแท้
เออ
เราก็ยังแบบพอเพื่อนแคปมาส่งมาบอกเอ้ยเธอเปลี่ยนชื่อเพจเหรอชื่อนี้เหรอเจ๊ก็เลยบอกว่าเฮ้ยไม่ได้เปลี่ยนน่าจะเป็นของปลอม
ไม่มันมันเวลาอ่ะสมมติว่าเราตามเพจใครหรือ follow เพจใครอยู่ เวลาเปลี่ยนชื่อมันจะแจ้งเตือน
มันจะแจ้งเตือน
ใช่ก็ไม่รู้เจ๊ก็ไม่รู้
เขาก็รู้ว่าโดนแฮ็กกันตอนแรกเขานึกว่าโดนแฮ็กนี่ไงแฮกเกอร์อยู่นี่
อ่าใช่ สรุปแล้วมาถามเขาเขาบอกว่าเขาเป็นคนเปลี่ยนเราก็พยายามแบบหาข้อมูลว่าจะเปลี่ยนกลับยังไงก็สรุปแล้วมันต้องใช้เวลาหกสิบหรือเก้าสิบวันประมาณนี้ค่ะเราก็เลยโพสต์ลงไปว่าเออจะเปลี่ยนชื่อเพจตัวเองยังไงแล้วเผอิญว่าเขาก็ได้ไปคอมเมนต์ว่าช่วยกดโหวตหน่อยว่าจะเป็นชื่อนี้หรือเปลี่ยนเราทุกคนก็ให้เป็นชื่อนี้
หกสิบ ชื่อเดิม
ของแท้
ของแท้
ใช่
ไม่แต่แต่ถึงแม้แต่ถึงแม้ว่าครบหกสิบวันนะครับ
มันดู
เขาก็เปลี่ยนเองไม่เป็นอยู่ดี
เขาไม่ค่อยได้เล่นแต่ตอนนี้
ก็ต้องอ้อนวอนทางนี้
ใช่
อ้อนวอน
ไม่ค่อยได้แบบจับแต่เดี๋ยวนี้จะจับเยอะขึ้นแล้วค่ะจะพยายามแบบพูดคุย
คุยคุยกับใครน้องแจ็ค
ใน
แจ็ควัดโพ
ไม่เขาอันนั้นน่ะตื่นอาจแบบคือเราไม่รู้มาก่อนว่ามีชื่อนี้อยู่เราก็ไม่รู้คำว่าของแท้เนี่ยเป็นเพลงของเขา
เออ
คุณบอยคุณบอยรู้ไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> แล้วรู้แค่ว่าคำฮิตเป็นแบบมีคำว่าของแท้อะไรเงี้ยแล้วพอน้องเขามาเมนแล้วคนก็มาชี้ว่าเออคนนี้น้องเขามาเมนนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเออ
ไม่ถึงผมจะไม่รู้ว่าเป็นเพลงเขาแต่ผมรู้ว่าเขาชื่อแจ็คแป๊บโฮผมรู้
ไม่เราไม่รู้คำว่าแป๊บโฮมมันไม่มีความหมายเราคิดว่ามันยังมีคนที่แบบนามสกุลเป็นวัดอยู่อะค่ะอย่างเช่นแบบ
วัด
เหมือนไม่เขาไปจำว่าแบบเขาไปจำว่าแบบมีเนวัดดาว
อ่า
มีคนนั้น
ทำไมแจ็คจะวัดโพไม่ได้ล่ะ
อ๋อแจ็ควัดโพอีกแล้วเหรอ
ก็เลยเข้าใจว่าอะไรโฮโอโอโอแล้วก็เอ้ยแจ็ควัดโพ
นี่นี่นี่หลังกล้องก็ยังขำเลยอะ
น่าจะเป็นแจ็ควัดโพ
นี่โอ้โหไม่งแบบไม่ไหวเลยพี่เจี๊ยบทางคือดูดิดูดิ
ก็เลยแบบโอเคก็เลยพิมพ์ไปว่าแบบแจ็ควัด
แล้วเขาก็เหมือนกับเขาก็ได้บล็อกเราไปแล้วมั้ง
<laughs> ไม่ไม่ไม่น้องเขาก็พิมพ์มาพิมพ์น่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มาคุยอีกเลย
แล้วอย่างกับเพจปลอมที่เราที่เราเจอมันมันสร้างผลกระทบอะไรมาถึงตัวเราไหมคะ
มันสร้าง สร้างความเออกับเราไหม
คือต้องบอกว่าบางคนที่ไป follow แล้วคือเขา follow เยอะนะคะ follow ต้องสี่หมื่น
อ่า
คน follow เยอะมากก็คือเขาก็มีก่อนหน้านี้เราก็เห็นเขามีลงรีวิวอะไรอย่างเงี้ยเราก็ธรรมดาแต่พอหลังๆมันเริ่มเป็นเกี่ยวกับกฎเกี่ยวกับการพนันลิงก์การพนัน
หลอกให้ลงทุนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะแล้วคนก็จะไปอ่านคอมเมนต์บางคนก็เข้าใจว่าเป็นเราจริงๆว่าพี่เจี๊ยบจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มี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 คนส่งมาเตือนผมบอกว่า
ใช่
พี่บอยไปดูเพจของพี่เจี๊ยบหน่อยเนี่ยโดนแฮ็กแล้วเนี่ย
อืม
คนเข้ามาชวนลงทุนเขายังไม่รู้เลยว่าเพจนั้นน่ะเป็นเพจ
เป็นเออ
ใช่
เพจอื่นนะครับยังคิดว่าเป็นของเจี๊ยบเลย
ใช่
อืม
เห็นไหมมันไม่มีคำว่าของแท้ไง
เออ
ถ้ามันมีคำว่าของแท้เป็นของจริง
ใช่ปกติจะไม่ได้รบกวนลูกเพจแต่วันนั้นนะคือด้วยความที่มีคนแบบเม้นเยอะแล้วคิดว่าคงมีคนโดนบ้างแล้วก็เลยรีบแบบแคปว่าให้ไปช่วยกด
อืม
report กันหน่อยค่ะให้ให้ให้เขาปลิวไปทีตอนแรกเราก็ไม่อยากแบบจัดการขนาดนั้นค่ะ
แป๊บเดียวเนาะ
แป๊บเดียว
บินเลยบินแล้ว
ใช่
พี่เจจะมีการเหมือนแจ้งความหรืออะไรใดๆบ้างไหมคะ
ไม่ได้แจ้งเลยอะค่ะใช่
แต่ตอนนี้คือเพจก็ถูก
บินไปแล้ว
ปิดไปแล้ว
บินบินไปแล้วแต่ก็ยังมีแบบชื่ออื่นๆซึ่งชื่ออื่นๆเจี๊ยบเชื่อว่าอาจจะเป็นคนที่ชื่นชอบเราเพราะว่าแค่เอารูปไป
ใช่
repost เฉยๆไม่ได้มีการหลอกลวงให้ลงทุนอะไรค่ะ
แล้วพี่เจี๊ยบจะแสดงตัวตนในเพจของแท้ยังไงไหม
ของแท้ไง
ไลฟ์อะไรอย่างงี้ไหมพี่เจี๊ยบจะได้
ชี้แจง
คนจะได้แบบเฮ้ยอันเนี้ยคือเพจเราจริงๆนะเป็นฉันตัวจริง
ฉันตัวจริง
เออสักหน่อยไหม
เอาจริงไม่มั่นไม่มั่นใจเลยค่ะกลัวแบบไลฟ์แล้วเป็น
เออไลฟ์ไหมพี่เจี๊ยบ
ผิดช่องอีก
ผิด ไม่ พูดแบบผิดถูก
มีหลายช่องอีก
ผิดช่องอีก
ผิดถูกอะไรเรื่องอะไรดีอะ
กดไลค์ยังไม่เป็นเลยรู้ไหม
นี่ไงให้พี่บอยทำให้หน่อย
ให้พี่บอย
อะไรนะคะ
กดไลค์เป็นหรือเปล่า
ไม่ได้ไม่ได้
อย่าอ้างเอาดีๆ
ไม่ได้กด
เออ
ไม่คือคิดว่าไม่พูดดีกว่าเพราะพูดไปเดี๋ยวจะแบบผิดอะไรอีกแล้วมันจะแบบกระทบไปสามสี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วไลฟ์ด้วยไงไลฟ์มันแก้อะไรไม่ได้ไง
เออแกไม่ได้ใช
แก้อะไรไม่ได้
ใช่
่ก็เลยแบบ
แค่นี้คู่กรณีในวงการก็เยอะ ไม่มีใครจะคบแล้วเนี่ยเพื่อนๆในวงการ unfriend หมดแล้ว
เออ อะไรอย่างนั้นนะคะประมาณ
แต่ถ้าเพจนั้นทำอะไรเสียหายพี่เจฟก็พร้อมที่จะฟาดใช่ไหมครับแม่
เรื่องอะไรนะคะ
ถ้าสมมติเพจ
ถ้าสมมติเขาทำอะไรเออเขาทำอะไรเสียหาย
ถ้าเพจมันกลับมาอีกอะไรเงี้ยค่ะกลับมาแอบอ้างอีก
ไม่ได้เชิงฟาดก็เอามาฟ้องคนเดียว
เป็นสวมบท
เอามาฟ้องคุณแม่
เรา ที่ไหนฟาด ฟาดอะไรครับแม่
ก็คือยืม
คุณแม่ฟาดหน่อย
ที่ไหนฟาดแม่
ก็คือยืมมือคนอื่นค่ะ
เออหรือฟาดกับคุณพี่ตำรวจอะไรอย่างงี้ไหม
ก็
เออ
คะไปแบบไปบอกเขาหน่อยว่าเออลงบันทึกไว้
เออยังไม่ได้นึก คือนะวันนั้นอ่ะลืมนึกไปเรื่องนี้เลยค่ะแค่อยากไม่อยากให้คนแบบไปกดลิงก์เยอะเพราะเราไม่รู้ลิงก์ดูดเงินหรือเปล่าก็เลยรีบแคปแล้วก็มาบอก
อืม
มากกว่าเลยยังไม่ได้คิดถึงแบบคุณตำรวจเลยค่ะใช่
เออ